สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้มีปลั๊กพ่วงมาอีกอันแล้วครับนี่นะปลั๊กพ่วง เขาว่ามันใช้ไม่ได้ผมลองดูว่ามันเป็นอะไรนะลองเสียบไฟดูก่อน เอ๊ะมันก็มีนะไฟเนี่ย เอาพอกดเปิดเข้าคล้ายๆเหมือนกับไอ้ แสงมันหลีนะ เนี่ย ถ้าอย่างนี้ แจ้งสว่างนะไฟเนี่ย พอเปิดหลายๆอันก็มันเหมือนมันหลีนะเนี่ย มันกระแสไฟไม่พอนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นไง เอามิเตอร์เอาหัวแรงเสียบก่อนหัวแรงเสียบนะนี่ มันก็ริบหรี่นะมันหรี่ โอ้ดับเลยครับนี่พอบีบเร่ง นี่ดับเลย แสดงว่าข้างในมีวงจรมีปัญหาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นอะไร ถอดปลั๊กก่อน มาแกะดูกันครับว่ามันเป็นอะไร ก่อนนี้ มาดูกันครับว่ามันเป็นอะไร มาดูกันครับว่ามันเป็นอะไรเปิดออกมาแล้วปุ๊ ทำไมเหรอ มันก็ไม่น่ามีปัญหานะเนี่ย อ้าว สายขาดเหรอ ใช่หรือเปล่าเนี่ย สายตรงนี้ขาดใช่ไหม เดี๋ยวมาต่อสายกันก่อนนะ โอ้โหขาดจริงๆครับเพื่อนนี่ หักได้เลยนี่ หักไปไหนวะ กระเด็นไปไหนเมื่อกี้หักได้อันนึงอ่ะ โอ้สายตรงนี้มันเป็นสนิมนะนี่ถึงว่า เนี่ยหักจริงๆนี่เพื่อนนี่ สาย มันกรอบหักเลย นี่ได้ละ โอ้สนิมมันกินสนิมอะไรสนิมขาวสนิมเขียวล่ะ เป็นขี้ตะกันเลยเนี่ย ก็น่าจะใช้ได้นะลองบัดกี้ก่อน มันขาดมาจากตรงนี้แหละ เป็นสวิตช์ปิดเปิดเนี่ย แสดงว่าตรงนี้แหละ อ้าวบัดกี้ก่อนบัดกี้ก่อน ใส่ตะกัว ไม่ติด ตะกัวเก่า ตะกัวใหม่ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไป ติดแล้วนี่ แน่นละแน่นละ ดึงไม่หลุดละ คราวนี้ก็ลองประกอบดูก่อนฮะเพื่อน นี่โอ้โหสาย นี่สองสามอันนี่เศษ ที่หักนะนี่คือเศษที่หักออกนะที่มีขี้ตะกันเป็นสนิมขาวสนิมเขียวอะ ตัวนี้แหละ ใส่เข้าไป ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ มันแค่ ไฟไม่พอกระแสไฟไม่พอแค่นั้นแหละ แค่หลอด LED ยังไม่พอเลยอะ หลอด LED ยัง ไฟลี ตอนนี้มาลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ารู้ถ้าเข้าใจมันก็ไม่ยากมันก็ซ่อมได้ทำได้ไงถ้าเราไม่เข้าใจว่ามันเสียตรงไหนยังไงมันก็ลำบาก มัดไปไหนตัว อ๋ออยู่นี่ แน่น พลิกขึ้นมา แล้วก็เสียบปลั๊ก แดงแล้วครับนี่แจ่มแล้ว เมื่อกี้มันริบหรี่อยู่นะ เปิด นี่ 4 อันแล้ว แจ่มแล้ว ใช้หัวแรงนี่นะเสียบหัวแรงก่อน หัวแรงนะบีบปุ๊บไม่มีปัญหาแล้วนะนี่ บีบใช้ได้ทุกอันละนี่ สายขาดเส้นเดียวนะเพื่อนๆนี่ นี่ สายขาดเส้นเดียวนี่ ใช้ได้บีบมันก็ไม่ดับแล้วนะ นี่บีบไม่ดับแล้วเมื่อกี้บีบดับอยู่นะ แล้วก็ไฟที่ขึ้นมาตรงนี้ ไฟนี้ก็ไม่แจ่มนะเมื่อกี้ไฟก็ไม่แจ่มวันนี้ไฟแจ่มแล้วชัดเจนแล้วใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆก็ไปด้วยสาเหตุคือ สายไฟข้างในมันขาดนะมันขาดในแล้วก็เป็น แค่ไอ้ขี้ตะกันและขี้ สนิมเขียวสนิมขาวอะไรนั่นน่ะมันเป็น สื่อหน่อยเดียวทำให้ หลอด LED ติดพอหลอด LED มันกินกระแสนิดเดียวไง พอหลอด LED ติดมันก็เหมือนกับไม่เสีย แต่จริงๆแล้วสายมันขาดไปแล้วนะ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนะนี่ จะใช้งานได้พร้อมใช้งานละปลั๊กไฟ นะ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆการซ่อมเพราะว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างแต่ละชิ้นนี่มันก็จะ นี่ก็ มีอายุความเสื่อมความอะไรของมันในตัวเองแหละบางครั้งมันเหมือนก็ไม่เสียแต่มันก็เสียมีเจอบ่อยครับ ก็เป็นแนวทางครับเพื่อนๆในการซ่อมการเช็คตรวจเช็ค วันนี้ดูจุดก็เหมือนกับมันเจอจุดง่าย นะการเจอจุดมันง่ายไปก็เลยเหมือนกับ ใช้เวลานิดเดียว ก็เป็นแนวทางครับเพื่อนๆแนวทางในการตรวจซ่อมเนาะ ก็สามารถทำเองได้ครับไม่ต้องไป พึ่งพาอาศัยช่างครับเราก็ต้องตรวจสอบตรวจเช็คแบบนี้แหละ การซ่อม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ